สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Tuna Podcast ครับ ผมโลมาโลมาที่ไม่ใช่ปลาแต่เป็นพิธีกรนะครับ และ
ดอลลี่
ก็ช่างเป็นวันที่สดใสนะครับสำหรับวันนี้หลังจากวันหยุดหลายๆคนก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ คุณดอลลี่ไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้างไหมครับ
ไม่ได้ทำ
หลายๆคนอาจจะไปเที่ยวนะครับแต่ก็หลายคนอาจจะอยู่บ้าน เช่นคุณดอลลี่นะครับไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไร หลายๆคนที่อยู่บ้านครับอาจจะซักผ้าครับ
ไม่ได้ทำ
รดน้ำต้นไม้ครับ
ไม่ได้ทำ
กวาดบ้านครับ คุณดอลลี่ดูไม่ค่อยสดใสเลยนะครับไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
สดชื่นมีชีวิตชีวาแบบไม่มีน้ำตาล ทานได้ทั้งครอบครัวต้อง Interpharma Multivitamin ผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมนี
สนับสนุนรายการโดย Interpharma Multivitamin
วันละเม็ดเอาอยู่แค่ฟู่เดียว จัดเลย